ถ้ามีคนมาคอมเมนต์เลยนะครับจะทำยังไงดี ผมแชร์ไว้ สาม เทคนิคแล้วกันนะครับหนึ่งก็คือเราทำเรื่องเดียวกับที่คนดูนะครับเขามีประสบการณ์นะครับก็คือมีประสบการณ์ร่วมนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับต้นหูกระจงครับต้นหูกระจงเนี่ยผมก็ทำคลิปบอกว่านะครับปลูกไว้ข้างบ้านเลยนะครับแล้วรากเนี่ยมันเข้าไปในบ้านครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนมาคอมเมนต์ถล่มทลายเลยครับนั่นก็เพราะว่านะครับบางคนเนี่ยเคยดูเดี่ยวของพี่โน้ตนะครับบอกว่าอย่าปลูกหูกระจงใกล้บ้านนะครับเขาก็มาคอมเมนต์บอกว่าทำไมไม่ดูพี่โน้ตอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่านะครับคนที่กำลังจะปลูกต้นหูกระจงเนี่ยเขาก็บอกว่าเออขอบคุณมากเลยที่บอกนะครับว่าปลูกแล้วเนี่ยรากไชเข้าบ้านนะนะครับคือคนมันมีประสบการณ์ร่วมนะครับก็ทำให้คนมาคอมเมนต์ด้วยนั่นเองนะครับสองคือเลือกข้างนะครับถ้าเราดูกระแสตอนนี้นะครับแล้วเราเอามาทำเป็นคลิปในแบบของเราเองนี่นะครับอย่าให้ความเห็นเป็นกลางๆนะครับก็คือบอกไปเลยว่าเราตัดสินใจเลือกแบบนี้นะครับซึ่งก็จะทำให้นะครับคนฝั่งเดียวกันเนี่ยเข้ามาเชียร์ครับแล้วก็อีกฝั่งนึงเนี่ยนะครับเข้ามานะครับคอมเมนต์เห็นตรงกันข้ามนั่นเองนะครับก็เลือกหัวข้อที่มันไม่กระทบกระเทือนจิตใจคนแล้วกันนะครับตัวอย่างเช่นนะครับชอบ iPhone มากกว่า Android นะครับอะไรแบบนี้นะครับสามคือถามความเห็นครับถ้าเราทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของประสบการณ์นู่นนี่นั่นนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ลองถามความเห็นคนดูครับว่าเห็นกันยังไงกันบ้างนะครับเป็นคำถามปลายเปิดก็จะทำให้คนเนี่ยนะครับเข้ามาแชร์เข้ามาช่วยเราตอบคำถามนั่นเองนะครับก็สามเทคนิคนี้ถ้าชอบก็เซฟเก็บไว้ดูนะครับ